อืม โปรเจกต์ดีนี่ หัวเชื้อน้ำหอมจากฝรั่งเศส คิดได้ไงเนี่ย
นี่มันโปรเจกต์ฉันนะ
อะไรกันเฟิร์น เธอไม่มีหลักฐาน อย่ามากล่าวหาฉันนะ
แต่ฉันไม่อยากทำอะออม ถ้าฉันโดนจับได้ ฉันก็โดนไล่ออกนะสิ
ถ้าเธอไม่ทำ ก็เตรียมรับมือไว้ให้ดีๆแล้วกัน เพราะฉันคือผู้จัดการนะ กีตาร์ ทำไมวันนี้เฟิร์นมาสายจัง
รถคงติดละมั้ง แถวนี้เขาทำทางอยู่ด้วย
มาแล้วจ้า นินทาอะไรกัน
แหม พูดปุ๊บก็มาปั๊บเลยนะ แหม ใครให้เค้กมาเนี่ย
เปล่าไม่มีใครให้หรอก ฉันซื้อไปฝากแม่น่ะ เจ้านี้เจ้าอร่อยเลยนะ ลงปุ๊บก็หมดปั๊บ ฉันก็เลยรีบไปซื้อก่อนมาทำงานนี่แหละ
เออ ก็ว่าอยู่ว่าทำไมถึงเข้าช้า เอ้ย จะเที่ยงแล้วนี่ ฉันจะออกไปซื้ออาหารตามสั่ง มีใครเอาอะไรไหม
ฉันฉันเอากะเพราหมูสับกล่องนึงนะ
ได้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  แล้วเฟิร์นอะเอาอะไรเปล่า
ไม่อ่ะ ฉันไม่หิว เดี๋ยวขอนั่งทำโปรเจกต์ต่อ บ่ายนี้ต้องเข้าประชุมแล้วเดี๋ยวไม่ทัน
เออเออเออโอเค งั้นฉันไปก่อนล่ะ จะได้ไม่เสียเวลา
เที่ยงครึ่งแล้ว ทำไมกีตาร์ยังไม่มาอีกเนี่ย
สงสัยร้านคนเยอะละมั้ง
เฮ้ย หิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย เฟิร์น งั้นฉันขอกินเค้กหน่อยนะเดี๋ยวฉันซื้อมาคืน
เออ อ๋อ เออ
หิวอ่ะ อืม น่ากินมากอุ้ย อืม อร่อยจริงๆเลยอ่ะ สมคำล่ำลือเลยนะเนี่ย
เฟิร์น โปรเจกต์ที่ผมให้ทำเป็นไงบ้าง ใกล้ถึงวันที่จะไปเสนอลูกค้าแล้วนะ
เออ
เอ้าอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่นั่นแหละ ว่าไงคุณเฟิร์น
บอสคะ ออมมีโปรเจกต์มาเสนอค่ะ
ไหน
อืม โปรเจกต์ดีนี่ หัวเชื้อน้ำหอมจากฝรั่งเศส คิดได้ไงเนี่ย ไอเดียดีนะเนี่ย
ค่ะ บอส
เก่งมากเลยคุณออม
ค่ะบอส
เออ เดี๋ยวปีนี้จะมีการปรับตำแหน่ง ผมจะพิจารณาคุณเป็นพิเศษเลยนะ
ขอบคุณค่ะบอส
ออม นี่มันโปรเจกต์ฉันนะ
อะไรกันเฟิร์น เธอไม่มีหลักฐาน อย่ามากล่าวหาฉันนะ
เธอก็รู้อยู่แก่ใจว่ามันเป็นโปรเจกต์ของฉัน
อะไรของพวกคุณเนี่ย เลิกประชุมได้แล้ว ผมมีธุระต้องไปทำต่อ
ค่ะบอส ช่วยไม่ได้ ใครๆก็อยากได้ตำแหน่งกันทั้งนั้นแหละ วันหลังอย่าไว้ใจใครง่ายๆอีกนะ
เฮ้ย ทำไมคอมดับเนี่ย เป็นอะไร เฮ้ย
เป็นไรเหรอเฟิร์น เกิดอะไรขึ้น
คอมเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ อยู่ดีๆก็ดับไป โปรเจกต์บอสก็เสร็จแล้วด้วย ออมช่วยมาดูหน่อยได้ไหม เดี๋ยวจะเข้าประชุมแล้วด้วย
ได้ได้ได้ เดี๋ยวฉันช่วยดูให้นะ
ขอบคุณนะ เดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
โอเค เปิดได้แล้ว โปรเจกต์
เป็นไงบ้างออม
เฟิร์น ฉันเปิดคอมได้แล้ว แต่โปรเจกต์ของเธอ หายไปหมดเลย
ฮะ จริงเหรอออม ทำไงดีอ่ะ มันจะเข้าประชุมแล้วนะ
ไม่เป็นไรนะเฟิร์น เดี๋ยวเราช่วยบอกบอสให้ กีตาร์เดี๋ยวฉันจะต้องออกไปเสนองานลูกค้า ถ้าเธอออกใบเสนอราคา ตามจำนวนที่ฉันบอก ฉันจะแบ่งให้เธอ สิบเปอร์เซ็นต์
แต่ฉันไม่อยากทำอะออม ถ้าฉันโดนจับได้ ฉันก็โดนไล่ออกนะสิ
ถ้าเธอไม่ทำ ก็เตรียมรับมือไว้ให้ดีๆแล้วกัน เพราะฉันคือผู้จัดการนะ อย่าลืมสิ
ฉันทำก็ได้
ดี ให้มันพูดง่ายๆแบบนี้สิ ถึงจะทำงานด้วยกันได้
นี่ออม เธอคิดจะทำอะไรอ่ะ เธอจะโกงบริษัทเหรอ
อย่ามายุ่งนะ ถ้าไม่อยากเดือดร้อนก็อยู่เฉยๆ เธอเป็นใคร ฉันเป็นใคร คิดเหรอว่าจะทำอะไรฉันได้
โกงฉันก็ยังพอทนนะออม แต่ฉันจะไม่ยอมให้เธอมาโกงบริษัทแบบนี้
ได้ งั้นเตรียมตัวหางานใหม่ทำได้เลย บอสคะ ออมมีเรื่องอยากจะขอคุยค่ะ
ว่าไงคุณออม
ออมจะขอปรับพนักงานออก ให้บอสไล่เฟิร์นออกค่ะ เพราะว่าเฟิร์นทำงานไม่ผ่านเกณฑ์
อืม แล้วแต่คุณเห็นสมควรนะ จัดการได้เลย
บอสคะ หนูยอมออกค่ะ แต่หนูจะไม่ยอมให้คนแบบนี้มาโกงบริษัทและทำร้ายคนอื่น
เธอพูดอะไรของเธออะเฟิร์น อ๋อ คงจะแค้นที่ไม่ได้ตำแหน่งผู้จัดการ เลยมากล่าวหาฉันแบบนี้ใช่ไหม
ก็เธอโกงบริษัทไม่ใช่เหรอ
ไหนล่ะ หลักฐาน
นี่ไงหลักฐาน ฮะ นี่ออมคิดจะโกงเงินบริษัทเหรอ
นี่คุณทำจริงๆเหรอออม
ไม่จริงนะคะบอส อย่าไปเชื่อนะคะ เฟิร์นมาใส่ร้ายออมค่ะบอส
กีตาร์
จริงสิครับ นี่ครับหลักฐาน
คุณออม ผมไม่เคยคิดเลยนะ ว่าผมจะหน้ามืดตามัว เอาคนแบบคุณเป็นเจ้าคนนายคน ต่อไปนี้คุณไม่ต้องมาทำงานที่นี่อีก ผมไล่คุณออก
บอส
ออกไปจากบริษัทผมเดี๋ยวนี้ คุณเฟิร์น
คะบอส
พรุ่งนี้คุณไปนั่งทำงานแทนที่คุณออมเลยนะ
ทำไมเหรอคะบอส
ผมจะให้คุณเป็นผู้จัดการแทนคุณออม คุณสมควรได้รับตำแหน่งนี้ที่สุดแล้วคุณเฟิร์น
จริงเหรอคะบอส
ก็ต้องจริงสิครับ คุณผู้จัดการคนใหม่
จำไว้นะครับ ยิ่งตำแหน่งหน้าที่การงานสูง ยิ่งต้องมีความรับผิดชอบสูงตามไปด้วย ไม่ใช่ใช้ตำแหน่งนั้นเพื่อข่มขู่เอาเปรียบลูกน้อง รวมทั้งคดโกงองค์กร ควรทำงานให้สมกับตำแหน่ง เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกน้อง เพื่อที่ลูกน้องจะได้เชื่อถือและอยู่กับเราเป็นนานๆครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน